ครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้ก็มาพูดเรื่องของแท้งคุกคามมีคนไข้ถามอยู่คำหนึ่งที่สำคัญก็คือคำว่า คุณหมอเคยพบไหมหรือพบบ่อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแท้งคุกคามนี่เป็นเรื่องที่พบทุกวันนะพบทุกวันเป็นเรื่องธรรมดาของคนไข้ที่ ท้องแล้วก็ในระยะแรกคำว่าแท้งคุกคามแปลว่าท้องในช่วง3เดือนแรกแล้วก็มีเลือดออกบางคนก็เป็นเลือดปนกับของเหลวในช่องคลอดออกมาเป็นสีกะปิสีกาแฟบางคนเลือดออกแบบพรั่งพรูทุกอย่างนี้เราเจอหมดแล้วทั้งนั้นนะแล้วก็ถ้าเกิดเราอยู่ในโรงพยาบาลรัฐอย่างผมอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็จะเจอทุกวันนะแต่นี้ความสำคัญมันไม่ใช่อยู่ตรงนั้นความสำคัญ ที่รู้ก็ควรจะรู้ว่าการที่เราแท้งคุกคามเนี่ยแบ่งเป็น2ทางเลยคือถ้าเกิดว่าภายใน12สัปดาห์ถ้ามีเลือดออกถ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ได้ตรวจอะไรเลยเนี่ยมีโอกาสแท้ง 50% แต่ถ้าเราดูอัลตราซาวด์ไปแล้วผ่านทางช่องคลอดเนี่ยก็พบเด็กที่มี หัวใจเต้นนะเวลาเราเห็นจากอัลตราซาวด์จะเห็นเป็นไฟกระพริบแล้วตัวเด็กเวลาเห็นจากในอัลตราซาวด์ก็จะเป็นเงากลมๆนะฮะคล้ายๆลูกน้ำอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นตัวเด็กแล้วเราก็วัดขนาดได้ด้วยนะจากความยาวหัวถึงก้นเนี่ยเรียกว่าเป็นขนาดของ เงาทารกตอนนี้ ทารกที่มีหัวใจเต้นเนี่ยเราจะเห็นตอนไหนก็ประมาณ6สัปดาห์ นิดๆนะถ้า6สัปดาห์เป๊ะเนี่ยบางที ผมพยายามมองดูแล้วมัน ไม่ค่อยชัดต้อง6สัปดาห์1วัน2วันอะไรเงี้ยนะถ้าเกิดว่าเราเจอมีเลือดออกแบบนี้เนี่ยเราจะแปลผลได้ยังไงนะครับ พอเราดูไปเนี่ยถ้าเกิดเราเจอเด็กที่มีหัวใจเต้นเนี่ยโอกาสจากเดิม ที่เราบอกว่าแท้งเนี่ยมันก็กลายเป็น 50% ก็เหลือประมาณสักไม่เกิน 5% นะ 2-5% นะแล้วเราติดตามไปเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าคนที่มีเลือดออกอยู่บ่อยๆต้องแยกระหว่างท้องในมดลูกกับท้องนอกมดลูกเพราะฉะนั้นคนที่มีเลือดออกต้องดูอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดเสมอเวลาเราเจอแท้งคุกคามต้องแยกจากท้องนอกมดลูกแล้วก็คนไข้ท้องนอกมดลูกจะมีลักษณะว่าจะมีปวดท้องใช่ไหมข้างเดียวส่วนใหญ่เป็นข้างเดียว นะแล้วก็มีเลือดออกผิดปกตินะแล้วก็ขาดประจำเดือนมาก็พอเราเจอคนไข้แท้งคุกคามอันแรกสุดเราดูอัลตราซาวด์อันที่สองก็คือว่าต้อง รอจนถึงประมาณสัก12สัปดาห์เพื่อดูว่า เพื่อเจาะเลือดดูโครโมโซม นะฮะว่าผิดปกติหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนไข้ที่แท้งคุกคามแล้วมีเลือดออกอยู่บ่อยๆเนี่ย เราส่วนหนึ่งเราเจาะเลือดไปส่วนใหญ่ ส่วนหนึ่งนะฮะ จะมีเป็นพวกที่เป็นโครโมโซมผิดปกติเป็นสิ่งที่เราเจออยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยเราแค่ฉีดยากันแท้งใช่ไหมฮะเราก็จบ ยากันแท้งเนี่ยประกอบมียาอยู่ สามทางด้วยก็อาจจะเป็นกินนะฮะเหน็บแล้วก็ ฉีด ปัจจุบันยาฉีดกันแท้งทั้ง3ตัวเป็นโปรเจสเตอโรนหมด ปัจจุบันยาฉีดกันแท้งนี่จะเป็นชนิดเดียวนะที่ว่าฉีดอาทิตย์ละครั้ง เพราะว่ามันเป็นโปรเจสเตอโรนที่เข้าน้ำมัน สมัยก่อนนี่จะฉีดกันแบบทุกวัน เพราะมันมีเขาเรียก half-life หรือว่าชีวิตของมันเนี่ย ไม่นานมากเป็นวันต่อวัน จากการศึกษาเนี่ยเขาก็พบว่า ไอ้ยาเหน็บเนี่ยก็ให้คุณภาพในการที่จะให้ระดับโปรเจสเตอโรนเนี่ย สูงนะ ไอ้ความเชื่ออันเก่าของคนเราที่บอกว่าแท้งคุกคามแล้วเป็นยากันแท้งนั่นก็คือโปรเจสเตอโรนตัวนี้นี่เอง เพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าระดับโปรเจสเตอโรนที่สูงสม่ำเสมอเนี่ย ก็จะป้องกันทำให้การตั้งครรภ์เนี่ยดำเนินต่อไปได้ดีนะอันนี้เป็นความเชื่อแล้วก็ พูดถึงฤทธิ์ของมันด้วย มันก็ทำให้ตัวมดลูกเนี่ยไม่ มันเคลื่อนไหวช้า หรือว่ามัน contraction หรือว่าการหดตัวอะไรมันช้า หรือว่าไม่หดตัวอะไรพวกนี้นะแล้วก็ระดับให้ทำให้เยื่อบุมดลูกเนี่ยมันคงสภาพได้ดี อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของแท้งคุกคามที่เราควรจะรู้ว่า มันส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราเห็นตัวเด็กแล้วหัวใจเต้นเนี่ย เราก็จะจบละ แต่สิ่งสำคัญก็คือว่าเราควรจะต้องเจาะเลือดดูค่าเบต้า CG นะฮะก็คือค่าการตั้งครรภ์สักเท่าไหร่ มันจะเป็นตัวบอกคร่าวๆของการตั้งครรภ์ แล้วก็อย่าลืมที่พูดไว้เสมอๆนะว่ามันมีการเพิ่มขึ้นทุกๆ2วันเนี่ยประมาณ2เท่า อันนี้ก็จะเป็นการบอกในสถานที่ที่ ไม่มีอัลตราซาวด์